อันนี้ โรงอาหารเขาปรับปรุงใหม่ พวกทำอะไรตั้งตรงโรงอาหารตกแต่งโรงอาหารอันนี้เหมือนกับงานตกแต่งอ่ะให้มันสวยงามให้มันนะเพราะอาคารมันตรงมันเส้นตรงเลยไม่มีอะไรสะดุดเลยมันมันเรียบจนเรียบเกินไปอ่ะเอาอะไรมาตั้งดี เราก็บอกก็เราก็แนะมีไอเดียว่าตั้งเป็นแท่นขึ้นมาแล้วเอาประติมากรรมชิ้นมาตั้ง เหมือนกับคลี่คลายแล้วเบิกบานเหมือนกับใบดอกไม้แล้วค่อยคลี่ไว้นะคลี่คลาย การศึกษาเนี่ยมันเหมือนกับ ทำให้คนคลี่คลายเข้ามาพัฒนาเข้ามาอะไรเงี้ยนี่กำลังคล้ายๆมันกำลัง ม้วนแล้วก็ค่อยๆคลี่ออกมานะไอ้นี่ก็โลหะนี่นี่เหล็กโลหะเหมือนกันชักชักเอาแล้วนี่ เอาเอาโลหะมาให้เหล็กปึกเอากันใหญ่แล้วอันนี้ก็เด็กนักศึกษาที่เทคโนทำทั้งนั้น นักศึกษาโลหะทำเพราะเราให้เครดิตเราได้พวกโลหะพวกนักศึกษาพวกครูพวกภารโรงช่วยกัน นะช่วยกันทำ